สวัสดีครับผมช่างเทพนะครับผม วันนี้มีโอกาสทำคลิปมานำเสนอทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็น รถสร้างนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นล้อโตสุดนะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางรวมยางแล้วยี่สิบนิ้วนะครับผม โครงสีม่วงนะครับลูกค้าเลือกสีม่วง เอ่อเป็นคันใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ รุ่นเดิมนะครับ ซึ่งเป็นขนาด หกจุดห้า แรง สตาร์ทได้สองระบบนะครับทั้งกุญแจและก็ดึง โดยทำงานควบคู่กับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะฮะ ความสูงจากพื้นถึงเบาะรุ่นนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นะครับผม เบรก ทั้งหน้าและหลังนะครับผมเป็นดิสเบรกนะครับแบบน้ำมัน ปั๊มเบรกสีแดงนะครับทั้งหน้าและหลังนะฮะ ส่วนเบรกหลังจะเป็น จะใช้แบบ เท้าเหยียบนะครับ เบรกหนึบๆทั้งหน้าและหลังนะครับผม นี่นะครับ กระบอกโช้คหน้าสีดำนะฮะสปริงโช้คหลังก็สีดำเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหน้าลูกค้าให้เพิ่มระบบไฟครบ ครบเซตนะฮะเป็น ไฟที่สมบูรณ์นะฮะก็คือ มีทั้งไฟหน้าไฟหลังนะฮะ ไฟหลังก็คือไฟท้าย ไฟหรี่และไฟเบรก รวมทั้งระบบไฟเลี้ยวนะครับผมทั้งหน้าและหลังนะฮะ นี่นะครับ ก็ และก็ จะมีในส่วนของแตรนะครับผม ในส่วนของแตร ผมจะเปิดไฟให้ดูนะฮะ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวานะฮะ เป็น แอล อี ดี นะครับผมไฟเลี้ยวส่วนไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ แตรครับ แตรค่อนข้างจะเสียงดังฟังชัดนะครับผม มาดูบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายก็ ไฟเลี้ยวเป็น ลักษณะแบบด้านหน้านะครับส่วนไฟท้ายผมจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่นะครับซึ่งเป็น แอล อี ดี เวลาเปิดไฟหน้าก็จะ ไฟหรี่ก็จะสว่างนะครับเนี่ยนะฮะ เวลาแตะเบรกก็ ไฟเบรกก็จะสว่างนะครับ นะฮะ ไฟเลี้ยวก็เช่นกันนะครับ เบาะลายใหม่นะครับอย่างที่เรียนนะครับผมก็คือจะเป็นเบาะลายข้าวหลามตัดนะครับเป็นหนังดำเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ นับจากนี้เบาะจะเป็นลายนี้ทั้งหมดนะครับผม ครอบชุดคลัตช์ก็จะเป็นอลูมิเนียมตีนเป็ดพับขึ้นรูปนะครับผม นี่นะฮะ บูชแกนล้อก็จะเป็นบูชอลูมิเนียมนะครับคันนี้เลือกใส่เป็นสีทองให้นะครับผม นี่นะฮะ แฮนด์ทรงสูงเหมือนเดิมนะครับรถของช่างเทพจะเป็นแฮนด์ลักษณะนี้ทุกคันนะครับผม เป็นแฮนด์อลูมิเนียมนะครับ ประกับเร่งก็เป็นยี่ห้อที่คุ้นเคยและใส่ทุกรุ่นนะครับผม ส่วนสวิตช์ไฟ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านบนไฟเลี้ยวปุ่มสีแดงไฟส่องสว่าง ส่วนสีเขียวก็จะเป็นแตรนะครับ นี่นะครับ คันนี้ราคา สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับผม ขับได้ ทุกสัดส่วนของสรีระนะครับผม จะส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็สามารถขับได้นะครับคันนี้ เข่าไม่ชนแฮนด์นะฮะ รวมทั้งความสูงของรถก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ ถือว่าสูงนะครับสำหรับ มินิไบค์ เป็นมินิไบค์ที่ไซส์ไม่มินินะครับผม นี่นะครับ ทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างลงตัวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วน ทุกๆส่วนนะฮะ แต่ไม่มีการทดสอบให้ชมนะครับผมเนื่องด้วย ถนนแฉะมากนะครับ ที่ทางแฉะนะครับผม ลูกค้าอยู่อำเภอสูงเนินนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ก็ขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ ให้ความไว้วางใจ กับช่างเทพในการสั่งรถนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่างเทพนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ